เที่ยวเกาะล้านหนีร้อนไปนอนทะเลกันค่ะ นั่งกินลมชมวิวทะเลสวยๆค่ะ แต่ความจริงแล้วคือนี่ค่ะ เรานั่งรถไฟจากกรุงเทพไปพัทยาใต้ในราคา 30 บาท และนี่ก็คือรอบเวลาเดินรถค่ะเผื่อใครสนใจอยากจะนั่งรถไฟกินลมชมวิวริมหน้าต่าง แบบฉบับรีวิวก็ตามมาได้เลยค่ะ ถ้าเดินทางแบบราบรื่นและปกติก็คงไม่สนุก และนี่แหละค่ะ ฝนตกลงมาระหว่างที่เราเนี่ยมาถึงที่พัทยาพอดี แล้วก็นั่งสองแถวจากสถานีพัทยาใต้มาที่ท่าเรือแหลมบาลีฮาย แล้วก็นั่งเรือข้ามฟากไปที่ท่าเรือหน้าบ้านกันค่ะ เนื่องจากฝนตกเลยใช้เวลาเกือบชั่วโมงกว่าจะถึงเกาะล้านค่ะ ที่ท่าเรือคนก็รอกลับเยอะเหมือนกันค่ะ จากนั้นเราก็เช็คอินเพื่อเข้าห้องพักเพราะว่าฝนตก พอฝนหยุดก็เริ่มลุยเลยค่ะ เริ่มต้นที่หาดตายาย มาถึงคนก็เยอะอยู่แล้วค่ะ ทุกคนก็ต่างจับจองมุมถ่ายรูปตามโขดหิน ส่วนเราก็เช่นกันค่ะ ทางด้านขวาของหาดเนี่ยก็จะเดินผ่านดงหนามกระบองเพชร อย่าได้เดินเสมือนว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์เชียวนะคะ เพราะว่าชีวิตจริงเนี่ยมันแตกต่างค่ะ ลูกหมาวิ่งมาต้อนรับ เปล่าค่ะนางวิ่งหนี หามุมจัดท่าถ่ายรูปตามสะดวกได้เลยค่ะ เพราะว่าถึงคนจะเยอะแต่หาดเนี่ยกว้างมาก หรือจะนั่งดูวิวด้านหน้าให้เพลิดเพลินตาก่อนก็ตามความพอใจได้เลยค่ะ หรือถ้าเบื่อจะเดินลงทะเลก็ตามสบาย คาเฟ่เก๋ๆบนเกาะล้านมีเยอะมากค่ะ แต่เราเน้นมาเที่ยวทะเล คาเฟ่เอาไว้ไปทีหลัง และเราก็ได้แวะมาที่หาดทองหลางก่อนค่ะ นี่คือทางลงหาดนะคะ แนะนำว่าให้จอดรถแล้วก็ลงเดินเอาค่ะ จะได้ไม่ต้องเผชิญกับค่าซ่อมรถแล้วก็บาดแผล เป็นหาดที่มีถ้ำหินริมทะเลให้ถ่ายรูปเก๋ๆค่ะ แต่ตอนนี้เป็นช่วงน้ำขึ้นไปไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาใหม่อีกทีวันพรุ่งนี้ ทริปนี้เราเช่ามอไซค์ขับนะคะ สำหรับใครที่ขับรถมอไซค์ไม่เป็นก็มีรถสองแถวบริการค่ะ และนี่ก็เป็นจุดชมวิวด้านบนของหาดตาแหวน บรรยากาศดีวิวสวยใช้ได้เลยค่ะ ท่าเรือหาดตาแหวนเป็นหนึ่งท่าเรือที่เราสามารถนั่งเรือข้ามฟากแล้วมาลงที่หาดนี้ได้ค่ะ หาดตาแหวนเนี่ยมีหาดทรายยาว แล้วก็มีร้านค้าตั้งเรียงรายเยอะมากค่ะ แต่ทรายที่เนี่ยก็สะอาดและน้ำก็ใสเหมาะกับการเล่นน้ำแล้วก็หาอะไรทานได้ง่ายสะดวกมากเลยค่ะ เราก็เลยเลือกที่จะอยู่แล้วก็เล่นน้ำหาดนี้ เพื่อดูพระอาทิตย์รับขอบฟ้ากันที่นี่ค่ะ ส่วนหาดที่เราจะแนะนำสำหรับดูพระอาทิตย์ตกก็จะมีหาดเทียน หาดแสม แล้วก็หาดตาแหวนนี่แหละค่ะ ส่วนดูพระอาทิตย์ขึ้นเราก็จะแนะนำเป็นโซนที่อยู่ฝั่งท่าเรือหน้าบ้านค่ะ ก็จะมีหาดหนึ่งที่อยู่ก่อนหาดนวล เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปดูกันทั้งสองที่เลยค่ะ น้ำทะเลที่เกาะล้านใสสะอาดมากค่ะ และมีน้องหมาเยอะๆพอกับมอเตอร์ไซค์เลย พอมืดเนี่ยด้านบนก็จะเปิดไฟป้ายคำว่าเกาะล้านตรงจุดชมวิวด้านบนด้วยค่ะ เราคิดว่าเนี่ยเป็นจุดไฮไลท์ของหาดนี้แล้วก็สวยเก๋ดีค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศด้านบนหลังพระอาทิตย์ตกค่ะ หลังจากเล่นน้ำเสร็จก็หิวมากเลยค่ะ เราเลยออกมาหาซื้ออะไรทานเริ่มที่ของหวาน บัวลอยน่าทานมากค่ะ แล้วก็อร่อยด้วย และที่ด้านหน้าวัดก็จะมีตลาดค่ำค่ะ อาหารทะเลเยอะมาก ขายแบบนี้เลยให้เราได้เลือกซื้อชั่งกิโล มีบริการย่างนึ่งพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ด นั่งทานที่ร้านหรือจะซื้อกลับบ้านก็ได้ค่ะ มีอาหารอย่างอื่นขายด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าแพ้อาหารทะเล พอหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน ตื่นนอนก็ออกตะลุยต่อค่ะ ตอนขับรถเห็นพระท่านเดินบิณฑบาตอยู่ ก็เลยแวะใส่บาตรเพื่อรับสิริมงคลแล้วก็เช้าวันใหม่ที่สดใสค่ะ เมื่อกี้แว้นไปซื้อของที่มินิมาร์ทแล้วก็ใส่กระเป๋าตัวเองมาแล้วก็ตักบาตรไปแล้วค่ะ แล้วพระอาทิตย์ของวันใหม่ก็เริ่มต้นอีกครั้ง ท่ามกลางความสงบที่มีสายคลื่นทะเลเชื่อมไปถึงความวุ่นวายของเมืองที่อยู่อีกฟากฝั่ง น้ำใสมองเห็นปลาเป็นเรื่องปกติ และความเป็นมิตรของน้องหมาน้องแมวที่นี่ ก็เป็นเรื่องปกติที่จะเข้าหานักท่องเที่ยวค่ะ คอยดูแลอยู่เป็นเพื่อน แล้วก็เป็นนายแบบให้ด้วยค่ะ แต่นายแบบของเราต้องหลบทางให้ซูเปอร์สตาร์ซะแล้วค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยไฟแรงกว่า นี่คือเส้นทางบางเส้นบนเกาะล้านนะคะ ที่เราคิดว่าเร็วดี แต่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ค่ะ และนี่ก็คืออีกหาดหนึ่งที่เราบอกไว้สำหรับดูพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ จะอยู่ก่อนหาดนวล แต่ตรงนี้จะขยะเยอะหน่อยค่ะ ให้เราเนี่ยเดินไปทางขวาของหาด จะมีหินเนี่ยเต็มไปหมดแล้วก็ไม่มีขยะค่ะ มีหลานสาวมาดูพระอาทิตย์ขึ้นเป็นเพื่อนค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวจะพาเดินไปดูค่ะ ว่าหาดนี้สวยยังไง และนี่ก็คือวิวที่หาดนี้ค่ะ และพื้นก็จะเป็นหินทั้งหมด สวยดีค่ะ ว่าแล้วก็ขับรถต่อไปที่หาดนวลเลยค่ะ ตอนนี้หญ้าแห้งหมดแล้ว ถ้าตอนเขียวขจีจะสวยแค่ไหนนะ ที่หาดนี้เราเห็นคนไม่ค่อยเยอะ แต่จะมีก้อนหินตรงน้ำทะเลเนี่ยเป็นจุดๆค่ะ เราก็เลยมาที่หาดแสมเพราะว่าที่นี่มีรีวิวว่ามีสะพาน เราเนี่ยก็เลยอยากมาดูวิวตรงสะพาน สะพานยาวมาก และที่ทัดใจก็คือได้เห็นน้องปลาฝูงใหญ่มากเลยค่ะ แบบเยอะมากจริงๆ และด้านซ้ายของหาดก็จะมีสะพานไม้ให้เราเดินเล่นกินลมชมวิวอีกด้วยค่ะ ระหว่างนั้นเราก็แวะมาที่หาดทองหลางเพื่อที่จะไปถ่ายรูปที่ถ้ำค่ะ และทางไปก็คือทุลักทุเลมาก เพราะน้ำยังลงไม่เยอะค่ะ เลยต้องเดินบนโขดหินแบบนี้ ยิ่งช่วงน้ำขึ้นเนี่ยไม่แนะนำให้มาเลยนะคะ เพราะว่าอันตรายมาก คือหินเนี่ยมันก็คมแล้วก็มีเยอะมาก แล้วก็เศษแก้วก็เยอะพอๆกันเลยค่ะ และในที่สุดเราก็ไปไม่ถึงถ้ำค่ะทุกคน เพราะต้องรอให้น้ำลงอีกค่ะ ซึ่งต้องใช้เวลาอีกหลายชั่วโมงเลย แล้วเราเนี่ยก็ต้องเดินทางกลับ รู้สึกเฟลนิดๆค่ะ เพราะว่าเราก็เดินมาไกลเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยเราก็ได้ถ่ายรูปสวยๆบนเกาะ แล้วก็จุดต่างๆที่เดินมาค่ะ มุมสวยๆตรงอื่นก็มีเยอะเหมือนกัน เราก็เลยแวะถ่ายรูปมุมที่คล้ายๆกับถ้ำค่ะ แล้วก็มุมที่เป็นซอกหินก็สวยดีเหมือนกันค่ะ ถ้าเรารู้มุมเราก็จะถ่ายรูปได้สวย ซึ่งมันก็ไม่ใช่เราอีกนั่นแหละค่ะ และหาดสุดท้ายท้ายสุดของทริปเราก็คือหาดเทียนค่ะ เราเนี่ยไม่ได้เจอน้องห่านหรอกนะคะ เพราะว่ามาไม่ตรงรอบเวลาของน้องห่านค่ะ น้ำใสมาก ใสแบบใสสุดๆ ใสจนมองเห็นทรายแล้วก็มีหอยเม่นเยอะมากค่ะ ใครไปเล่นน้ำที่หาดนี้ก็ระวังกันด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องจะฝากของที่ระทึกติดตัวกลับมาเหมือนเราค่ะ ตอนเล่นน้ำเราก็ตาไม่ค่อยดีค่ะ คิดว่าเป็นก้อนหิน ช่วยเอ็นดูกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ถึงเวลาต้องไปแล้วล่ะค่ะ แม้ว่าใจจะยังอยากอยู่ ชีวิตเราเนี่ยเป็นอะไรที่ซับซ้อนแล้วก็ละเอียดอ่อนมากเลยค่ะ เหมือนกับวิวด้านหน้าที่เรามองเห็น แล้วก็มีอะไรมากมายซ่อนอยู่ ยากที่เราจะอธิบายออกมาได้หมดค่ะ